สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star อีกแล้ว ซึ่งวันนี้พี่ก็มากับน้องๆกลุ่มหนึ่งนะ และตัวที่พี่จะเอามารีวิววันนี้ก็คือซาโบของน้องนินโนะนะ
อืมคอสเพลย์ได้เหมือนมาก เหมือนแน่นอน
เอาละฮะ คราวนี้เรามาวางตัวกันเลยดีกว่า อ่ะซาโบอ๋อ เป็นตัวตีแอร์เหรอ ตรงนี้วางไม่ได้ต้องวางตรงนู้นสินะ <laughs> เพิ่งรู้ว่าเป็นตัวตีแอร์นะเนี่ย เพราะว่าพี่ไม่เคยมีมาก่อน โอ้โห ติดไฟขนาดนี้เอาถังดับเพลิงไหมหนู เดี๋ยวขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะ ลืมเปิดเอฟเฟกต์อะก็ว่าเมื่อกี้ทำไมมันไม่ตีวะ อ่ะ เปิดเอฟเฟกต์แล้วดูมา มา มา มาดู ไม่ใช่ดูมา มาดู เออ โอ้โห ซาโบยิงหมัดไฟอย่างนี้นะ ทำ damage เป็นวงกว้าง เริ่มแรก damage สามร้อยนะ พออัพเป็นขั้นหนึ่ง damage จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ระยะ สามสิบ เท่าเดิม แล้วก็ สี่ วินาทีต่อการโจมตีใช้ท่าหมัดไฟเหมือนเดิมนะ อือหือ พออัพเป็นขั้นสองนะ damage จะเพิ่มเป็น ห้าพันหกร้อย กว่ากว่าระยะ สี่สิบ สี่ วินาทีต่อการโจมตีนะ ได้เขาว่าตัวนี้เป็นตัว rare นี่นะ พออัพเป็นขั้นสามก็ max เฉย damage หมื่นสามพันฮะ ระยะ ห้าสิบแปด วินาทีต่อการโจมตี แล้วก็เปลี่ยนท่าโจมตีไปเรียบร้อยแล้วด้วย ดูเหมือนว่าท่าโจมตีจะเป็น เอ โอ อี แบบเต็มวงนะ ระเบิดไฟออกมาแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าชื่อท่าอะไรเหมือนกันนะ มีขั้นน้อยยัง วางอีกสักตัวสิ อ่า เริ่มแรกก็คือ สามร้อยแปด ระยะ ยี่สิบห้า ว่ะ สี่ วินาทีต่อการโจมตีนะ ตอนแรกดูไม่ทัน <laughs> อ่า เราลองมา buff เออร์วินกันดีกว่า มีน้องบอกว่า buff เออร์วินนะ แล้วมันจะจะแรงขึ้นอีก อ่า ตอนนี้ก็วางเออร์วินสามครั้งแล้ว พอ buff เออร์วิน damage ก็จะเพิ่มเป็น สี่หมื่น เป็น เอ โอ อี แบบเต็มวงและ damage สี่หมื่น นี่ถือว่าดีมากเลยนะ แม่แม่แม่พี่ก็รู้สึกชอบจัง แต่พี่ไม่อวยตัวนี้นะ <laughs> เก็บไว้สะสมแล้วกันฮะ ขอบคุณผลงานศิลปะจากน้องกระตัน น้องเขาไปสร้างศิลปะผลงานชิ้นนี้จาก map สามศูนย์ศูนย์แปด นะ เรียกได้ว่าหนี เอส ซี พี ไปทำไป ชอบมากๆเลยอ่ะ สวยมากเลย ขอบคุณฮะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ bye bye ฮะ